ช่อง C' สไตล์สวัสดีครับ สวัสดีคุณน่ารักนะครับ สวัสดีพ่อยกแม่ยกทุกท่านอีกเช่นเคยแล้วกันนะครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ หลังจากที่เมื่อวานว่าจะลงคลิปอะไรคิดไม่ออกนะเลย เลยไม่ได้ลงเลย แล้วก็จะ หาเวลาจะอัดจะอัดจะอัดก็แบบติดนู่นติดนี่ก็เมื่อวานหายไปวันหนึ่งนะครับ ไม่ได้ลงคลิปขออภัยด้วย แต่วันนี้มีอีเวนต์ใหม่เข้ามานะครับ ซึ่งผิดโพยผิดโพยผิดโพตอนแรกน่าจะเป็นลูกอมดาว น่าจะมีหลายคนรอนะ เห็นถามหากันเยอะนะครับแต่ไม่ใช่ครับ เป็นตัวละครอีกแล้ว ตัวละครที่มาวันนี้ชื่อว่าเพียวแซนดี้นะครับ น้องแซนดี้ย้อมสีนะ มาคู่กันกับอีกคนนึง อ่า มีสอง costume แล้วก็อีกคนนึงนะครับ ก็คือเทพีอัคคี ไม่รู้ว่าคนที่กำลังรอคอยเทพีอัคคีเนี่ยเขาจะมีเพชรทำกันไหมนะ เพราะว่าสุดสาครเพิ่งผ่านไปนะ เทพีอัคคีมาซ้ำต่ออีกนะ แล้วก็มีกิจกรรมการเล่นครับ ก็คืออันนี้เลย เดี๋ยวเราไปพูดถึงกิจกรรมการเล่นกันต่อนะ มีกิจกรรมการเล่นอีกอันนึงด้วยนะครับ ก็คืออันนี้อีกอันนึงนะ แล้วก็เอ่อริชบอลนะครับ ซึ่งริชบอลเนี่ยผมคิดว่าเป็นกาชาปอง แล้วผมไม่เคยสุ่ม น่าจะเป็นอารมณ์เหมือนแบบว่าซื้อตั๋วมาที่มันเป็นในรูปกุญแจ แล้วก็มากดสุ่มตรงนี้นะ ซึ่งผมไม่เคยสุ่มก็เลย ออกความเห็นไม่ได้นะครับว่ายังไง ทีนี้ไปดูกิจกรรมการเล่นกันก่อนนะครับ กิจกรรมการเล่นเนี่ยเราต้องรับไอเทมชิ้นหนึ่งมาก่อน ซึ่งมันจะอยู่ในกล่องจดหมาย คนที่รับมาแล้วเนี่ยอย่างผมเนี่ยผมรับมาแล้ว ก็กดกำไอกดเริ่มภารกิจเลย แล้วก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับ เก็บไปเรื่อยๆในระหว่างเนี้ยมันจะได้ตั๋วนี้มาไอตั๋วเนี้ยเก็บไปเรื่อยๆ ทีนี้พอได้ตั๋วมาครบเราก็เอามาแลกของนะครับ ของที่มีให้แลกก็จะเป็นตรงนี้นี่ มันจะมีแบบแลกสามกับแลกห้า ถ้าแลกห้าก็คือจะได้ตัวละครนะ ซึ่งข้างบนเนี่ยโอกาสเปอร์เซ็นต์มันได้น้อย ถามว่าน้อยขนาดไหนก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ บ้างแหละ หรือไม่ก็ สองเปอร์เซ็นต์ บ้างแหละ ผมคิดว่างั้นนะ มันจะได้ข้างล่างนะครับ ซึ่งถ้าเกิดได้ข้างล่างเนี่ยมันเล่นจริงไม่ค่อยได้ ผมเลยเชียร์นี้มากกว่า รูนนะครับ รูนเนี่ยถึงจะบอก เอ้ยพี่แล้วถ้าเกิดมันแบบได้รูนกากๆมันก็ใช้ไม่ได้ เอาแต่รูนมันก็ยังเก็บไปได้ไง มันไม่หมดไปตามเวลาแบบว่า meta หมดอะไรหมดไง แต่ทีนี้ถ้าเกิดได้รูนแบบ อย่างนี้มา รูนเคลื่อนย้ายเงี้ย รูนป้องกันการเรียกเงี้ย อย่างเงี้ยเออมันไปต่อได้นะ ก็เชียร์อันนี้นะครับ ส่วนอีกอันนึงที่เป็นกิจกรรมอ่าอันนี้กิจกรรมสงกรานต์ใครที่ถามว่า สงกรานต์มันยังเก็บไม่ครบทำยังไงดีเอาตอนนี้เขาทำให้แล้ว ก็คือจากเดิมแบบสิบแปดหมดใช่ไหมอันนี้ก็เลื่อนออกไปนะครับ ก็เก็บต่อเก็บต่อก็ได้พันเพชรไม่มีอะไร กิจกรรมแพ้ชนะที่พูดถึงก็คือในระหว่างวันนี้ก็คือสิบแปดนะครับ จนถึงวันที่ยี่สิบห้า ก็คือวันศุกร์จนถึงศุกร์หน้าเลยก็น่าจะมีเวลา แปดถึงเก้า วัน แปด วันมั้ง เก็บตามนี้ชนะได้ใบหนึ่งแพ้ได้สีฟ้านะครับ เก็บครบอย่างละแปดเนี่ย แปดสีแดงได้กุญแจแปดสีฟ้าได้เพชรนะ ก็เชื่อว่านั่นไม่น่ายากอะไรครับ ก็เก็บแพ้ชนะไปวันละอันนะ ก็สูงสุดก็น่าจะได้ห้าร้อยกับกุญแจไปขายเล่นในลิสบอนเมื่อกี้แหละทีนึง ทีนี้ ถึงตัวละครแล้วใช่ไหมก่อนจะถึงตัวละครเดี๋ยวขอแวะขายของแป๊บนึง ฝากร้านนะครับ C Style Shop นะครับรับจ้างปั๊มโค้ดห้าสิบโค้ดหกสิบบาทราคาเดิมนะครับราคานี้ก็เป็นราคาสนับสนุนช่องนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าอีกไม่ถึงสิบท่านแล้วก็จะถึงแคมเปญ Lucky Draw แล้วเอาลูกค้าทุกคนที่สนับสนุนเรานะมาจับล้วงรายชื่อแล้วก็แจกของรางวัลไป ข้างหลังก็จะเป็นของรางวัลนะแล้วก็ณปัจจุบันนี้ครับต้องบอกว่าขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ มีคนสนับสนุนปั๊มโค้ดของเราไม่มากก็น้อยนะก็เชื่อว่า ทำช่องมากลับมาทำช่องอ่ะประมาณยี่สิบวันอ่ะ ก็ได้รายได้จากส่วนนี้นะครับที่เอาไปจ่ายทีมงานผมผมไม่เอากำไรจากการทำช่องเลยนะเพราะว่าผมจ้างทีมงานเนี่ย เดือนหนึ่งเนี่ยประมาณ เก้าพัน บาทอ่านะครับประมาณ เก้าพัน บาทก็คือหารายได้จากการปั๊มโค้ดมาหรือยอดวิวมา donate เนี่ยส่วนใหญ่จะเอาไปจ่ายทีมงานไม่ว่าจะเป็นค่าปกหรือค่าปั๊มโค้ดนะครับก็เดือนนี้ก็เรียกได้ว่าเกือบแล้วเกือบถึงแล้วเพราะถ้าเกิดถึง เก้าพัน เนี่ยผมก็ happy แล้วจะได้ไม่ต้องควักเนื้อเท่าไหร่นะใครอยากสนับสนุนเราสนับสนุนช่องนะครับก็ทักมาได้อ้าวจะพูดถึงตัวละครออกมาเฉยเลย เพียวแซนดี้นะครับเพียวแซนดี้ก่อนจะพูดเพียวแซนดี้ก็ต้องพูดถึงแซนดี้เก่าก่อนนะครับ recap สั้นๆเกี่ยวกับแซนดี้เก่าแซนดี้เก่าเนี่ยเขาเป็นแบบ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขโมย marble เมื่อตกเมืองนะครับ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ป้องกันย้ายอัญเชิญ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันขโมย marble cost ของเขาจะเป็นเมื่อทอยเต๋าแล้วก็ลบสิ่งติดตั้งหรือลบอัญเชิญ ลบ สิ่งติดตั้งเอ่อขออภัย skill พื้นที่หรืออัญเชิญ skill พื้นที่ก็อย่างเปลวเพลิงก็จะลบทิ้งสเปรย์ลบทิ้ง อัญเชิญก็อย่างพวกแมงกะพรุนหรือไม่ก็ skill พระอภัยนะครับตอนที่เขาทอยก็จะลบออกหมดเลยนะ skill สองบอกว่าเป็นแปนนะครับ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ติดบวกยี่สิบ มี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นโซ่ตรวนนะครับโซ่ตรวนที่ใช้พายุทรายแห่งฝันโจมตีในแถวโอ้ยอันนี้เนี่ยอันนี้แหละต้องระวังให้ดีว่าผมไม่เคยเล่นแซนดี้นะแต่คิดว่าคำว่าในแถวเนี่ยน่าจะต้องมีแพงเอ้ยไม่ใช่มีแพงมีเมืองอยู่ในแถวเดียวกันอีกฝ่ายหรือเปล่าเพื่อจะโจมตีนะคิดว่าอย่างนั้นถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย ยิ่งต้องมีก๊อปปี้หรือไม่ก๊อปปี้ก็คือต้องมีเมืองอยู่ในแถวเดียวกันหมดเลยซึ่งเป็นข้อจำกัดหน่อยนึงแล้วก็ skill สุดท้าย แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อตกเมืองนะครับก็จะลบสิ่งติดตั้งแล้วก็อัญเชิญในแถวออกนะครับอืมสาบเป็นหุ่นไลกา จบแล้วอันเก่ามาดูอันใหม่กันบ้างครับหกสิบห้าเพิ่มเป็นเจ็ดสิบห้ามี skill ตกเมืองคูณเอ่อเก็บเงินเหมือนเดิม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อทอยเต่านะครับเอา costume มาเป็น skill ดีมากนะครับไม่ต้องเติมตังค์แล้วเอามาอยู่นี่เลยก็จะลบพื้นที่เอ่อลบ skill ติดตั้งนะครับลบเอฟเฟกต์พื้นที่แล้วก็ลบสิ่งอัญเชิญนะเหมือนเดิมที่พูดไปก็คือพื้นไฟหรือไม่ก็แมงกะพรุนนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันขโมย marble ซึ่ง ป้องกัน เอ่ออัญเชิญหายไปนะครับเอาอันนี้มาให้แทนซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลย หกสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อตกพื้นที่ฝั่งตรงข้าม ยกเว้นข้ามทางแล้วก็ไปที่ไหนก็ได้ไอ้ skill เนี้ยมันออกแค่เฉพาะ turn เราเท่านั้นนะย้ำนะครับ <laughs> turn อีกฝ่ายไม่ออกมันจะให้มาทำเขืออะไรนะมันไม่เหมือนกับคุณนะครับไอ้หุ่นตัวใหม่ที่ที่บอกว่าตกเมืองแล้วก็ยกเว้นข้ามทางอันนั้นอ่ะมันมันยกข้ามทางใน turn ได้แต่ถ้าเกิดมันมีต้องมีการเคลื่อนย้ายไปไหนก็ได้เนี่ยมันต้อง turn เราเท่านั้นเท่ากับว่ามันใช้จริงไม่ค่อยได้นะเพราะว่าเราจะไปตกเมืองเขาทำไมถ้าไม่มีปัญหาอะไรนะแต่ดังนั้นถ้าเกิดเขาโจมตีไปแล้วยกเว้นไม่ได้ก็ <laughs> ไม่รู้มีทำไมเหมือนกัน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โซ่ตรวนกับพายุทรายแห่งฝันนะครับ skill นี้ก็เหมือนเดิมโจมตีในแถวนะ อันนี้ต้องระวังนะ อาจจะต้องไป combo หน่อยกับแปนเพราะว่าแปนหายไปใช่ไหมอาจจะต้องไปใส่แปนยมทูตซึ่งน่าจะ fix เลยมั้งแปนยมทูตมันบอกว่าเป็นแปนเป็นก๊อปปี้เป็นป้ายหยุดนะครับก็จะได้ก๊อปปี้มาตรงนี้ทำให้เวลาฝ่ายสร้าง land เนี่ยแล้วเขาไม่ได้ย้ายย้ายย้ายเลนอ่ะย้ายลายอ่ะเราก็จะได้เมืองก๊อปปี้อยู่ลายเดียวกับเขาแล้วโจมตีได้เลยไม่อย่างนั้นเนี่ย น่าจะลำบาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามที่อยู่ในแถวเป็นหุ่นกระบอกอ่า ของเดิมเปลี่ยนนอกจากเปลี่ยนแล้วลบสิ่งติดตั้งด้วยของของใหม่เปลี่ยนอย่างเดียวไม่ลบสิ่งติดตั้งนะครับก็น่าจะเรียกว่าได้อย่างเสียอย่างหรอก เพราะว่าเอา skill costume มาใส่แทนทีนี้ ก่อนที่จะไปดู costume ของตัวใหม่ผมคิดว่าส่วนตัวเนี่ยชอบตัวใหม่มากกว่าแซนดี้เก่าเอาแค่แซนดี้ก่อนนะ ผมคิดว่าแซนดี้ใหม่อ่ะ แซนดี้ใหม่อ่ะ ถูกใจมากกว่าแซนดี้เก่าเพราะว่ามี skill costume เก่าอ่ะมาอยู่ในตัวละครแล้วแล้วก็ costume ใหม่เอ้ากดอะไรเนี่ย costume ใหม่ค่อนข้างจะตรงตรงสายกับตัวละคร เพราะว่า costume ใหม่เนี่ยมันมีอยู่อันนึงนะครับอันแรกเนี่ยเวลาตกเมืองเราผนึกการยกเว้นข้ามผ่านทางก็คือห้ามยกเว้นข้ามผ่านทางอีกฝ่ายยกเว้นข้ามผ่านทางไม่ได้ กับอีกอันนึงก็คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ drop เริ่ม turn คือมันตรงสายมากครับของเดิมเนี่ยเราต้องหวังทอยแล้วก็ไปตกแถวเดียวกันอีกฝ่ายใช่ไหมเพื่อเผาเงินหรือไม่ก็พายุทรายอันนี้คือ drop ไปหาเลยนะแล้วเวลา drop ไปหาลองดู skill เราดิ skill เราก็คือ เวลาตกเมืองเนี่ย drop ไปหานะ turn ศูนย์เผา marble คูณหกก่อนนะครับแล้วก็ต่อมาสาบอีกฝ่ายทั้งแถวเป็นหุ่นไลกาเอ้ยเป็นหุ่นกระบอกนะครับไหนจะเป็นพายุทรายโซ่ตรวนติดไหนจะเป็นล็อกขาติดโล่ทองไม่พอแน่นอนอยู่แล้วถ้าเกิด drop ติดแล้วก็ไม่โดนบล็อกนะครับก็คือตูมเดียวอ่ะโดนไปเลยนะซึ่งแซนดี้เก่ามันทำอย่างนั้นไม่ได้แซนดี้เก่าต้องเดินต๊อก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 ไปแล้วก็ไปโจมตีตกเมืองไม่ตกเมืองก็สาบหุ่นกระบอกซึ่งมัน เค็มปิดเลย ทีนี้ก็เลยเชียร์แซนดี้ใหม่ทีนี้ มันไม่จบผมเชื่อว่าต้องมีคำถามว่าระหว่างแซนดี้ครับพี่กับเทพีอัคคีเอาวันไหนดี เอ่อ mechanic ของสองตัวละครคล้ายกัน แต่มีวิธีการทำ combo ที่ไม่เหมือนกันเลยเพราะว่าผีเสื้อสมุทรเนี่ยถ้าเกิดเราอ่าน skill หมดอะจบแล้วนะครับ costume เป็น drop เหมือนกันแสดงว่าทั้งคู่มี drop เหมือนกันนะ ส่วนผีเสื้อสมุทรเนี่ยมีเผา marble เจ็ดสิบนะครับไอ้นั่นเจ็ดสิบห้าแล้วก็มีเส้นทางเปลวไฟ มันจุดต่างอยู่ตรงนี้ครับผีเสื้อสมุทรอ่ะคือ drop เสร็จแล้วขังกรงขังกรงแล้วไม่ปล่อยออกจากกรงเพราะว่าเราจะต้องการขังกรงแล้วเผาเงินมันเป็นอะไรที่ตรงไปตรงมามากก็คือโจมตีเงินอย่างเดียวนะทั้งพื้นที่เปลวไฟทั้งคูณเมืองหกเท่านะครับก็ รุนแรงในการโจมตีเงินแต่แซนดี้อะดิแซนดี้มันดันเป็นลูกครึ่งนะครับกายภาพกับโดยตรงอ่ะก็คือพอขังกรงเสร็จปุ๊บอ่ะผมพูดถึงขังกรงนะก็ขโมย marble เสร็จปุ๊บปล่อยเขาออกมาจากโซ่ตรวนนะครับปล่อยเข้ามาจากการใช้ความสามารถโซ่ตรวนหรือพายุทรายเพื่อมาโจมตีกายภาพในเมืองที่แพงที่สุดในแถวนั้นแล้วทีนี้ก็ต้องมานั่งลุ้นกันว่า โจมตีหกเท่าป้องกันขโมย marble ออกไหมโจมตีพายุทรายป้องกันเคลื่อนย้ายหรือป้องกันอัญเชิญออกไหมนะครับแล้วก็ต้องมาลุ้นขังกรงรอบใหม่ซึ่งผมก็เลยงงกับมันว่าแบบอ้าวเราปล่อยออกมาจากขังกรงทำไมนะ <laughs> ถ้าเกิดขังกงไปแล้ว แล้วก็ใช้ไฟเผาทางตรงไปเลยเทพีอัคคีก็น่าจะกินขาดมากกว่านะ ส่วนตัวก็ สักสองตัวนะ ผมชอบอันนี้มากกว่านะครับ ใช้คำว่าชอบนะ ไม่ได้ใช้คำว่าเก่งนะ เพื่อนๆ ลองดูเอา อ่ะ จบสองตัวละครเร็วไหม ก็ไปต่อที่ของขายนะครับ ของขาย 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 อันนี้ หกสิบเก้า บาท ได้พันเพชร หรือ สองพัน หรือ สามพัน ผมหา rate ออกไม่เจอ ถ้า หกสิบเก้า บาทได้พันหนึ่งไม่คุ้มนะครับ เพราะว่าคูณสิบเท่ามันได้ หกร้อยเก้าสิบ เองนะ เออ มันเพิ่มจาก หกร้อยเก้าสิบ เพิ่มมาไม่เท่าไหร่เอง เพิ่มมา สามร้อยสิบ แต่ถ้าเกิด หกสิบเก้า บาทได้ สองพัน นะคุ้มนะ สามพัน นี่น่าจะยาก ส่วนอันนี้ หกสิบเก้า บาท ได้ เอ่อ สองพัน หินเพชร กับ สอง ตั๋วแปรรูปแม่นยำ ก็เรียกได้ว่า สองพัน หินเพชรเนี่ยได้ สองร้อย ใช่ไหม สองร้อย สี่ร้อย ได้ สี่ร้อย แล้วก็ตั๋วแม่แปรรูปแม่นยำเนี่ย ตั๋วละ สี่ร้อย เป็น แปดร้อย ก็ พันสอง หกสิบเก้า บาทได้ พันสอง ก็ยังก้อมแก้มกว่าอันนี้นะครับ ถ้าเกิดอันนี้มันออกแต่พันหนึ่งนะ หกสิบเก้า บาทได้ พันสอง ถือว่าดีมาก ตั๋วแปรรูปแม่นยำทำไมถึงตี สี่ร้อย ก็เพราะว่าเวลาทำให้หิน หินแปรรูปเต็มเป็น สาม สามพันเก้า มันแปรรูปออกมาได้ แปดร้อย เพชรนะครับ ถ้าใช้ตั๋ว แสดงว่าตั๋วเวลาต่ำสุดเลยอ่ะ ก็คือ สี่ร้อย ก็เลยตีเป็น สี่ร้อย นะ ของอย่างอื่นไม่มีอะไรครับ ของซื้อตามความชอบ ริชบอลก็กาชาปอง ใครชอบกาชาก็ลองดูนะครับ แพ็คการ์ด อันนี้ก็คนที่จะปิดอีเวนต์นะ อันนี้ก็ costume ตัวใหม่อยู่ตรงนี้นะครับ เทพีอัคคีมีคอร์สมาขาย แซนดี้เก่าก็มีคอร์สมาขาย แต่ถ้าเกิดแซนดี้เก่ากับแซนดี้ใหม่ก็พูดไปแล้วเนาะว่าตัวไหนโอเคออกกันนะครับ น่าจะหมดแล้วนะครับ อ้อ กิจกรรมการเล่น อันนี้ก็อยากให้โฟกัสกันหน่อยว่าเล่นเวลาสามตา น่าสนใจ ได้ร้อยเพชรนะ แล้วก็ร้อยเพชรนี่เยอะนะครับ ถ้าเกิดใครดู ห้า วิธีการหาเพชรต่อวันเนี่ย ของเดิมมันได้เจ็ดร้อย ถ้าได้ทีละร้อยนี่มันแปดร้อยเลยนะครับ แล้วอีเวนต์เนี่ยยิงยาวไปถึงไหน อีเวนต์นี้ยิงยาวไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า มั้ง ตามอีเวนต์นี้เลย ถ้าถึงวันที่ ยี่สิบห้า จริงเนี่ยก็คือ แปดร้อย เพชรเลยนะ เออ ก็อย่าลืมมาเก็บกันนะครับ ไป คลิปนี้ก็สั้นๆ ไม่อยากให้วัยรุ่นใจร้อนรอนาน น่าจะสรุปครบหมดแล้วนะครับ ทั้งความเก่งของตัวละครใหม่นะครับ แล้วก็ความแตกต่างระหว่างเทพีอัคคีแล้วก็ตัวละครใหม่ ทีนี้ใครจะทำก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ความชอบเลย ส่วนตัวเนี่ยก็ฝาก <laughs> C' สไตล์ช็อปอย่างเดียวเลย ยี่สิบ คอร์ส เอ่อ ยี่สิบ โค้ด ยี่สิบ โค้ดอะไรล่ะ ห้าสิบ โค้ด หกสิบ บาทนะ แล้วก็ไม่ถึง สิบ ท่านสำหรับแคมเปญ Lucky Draw นะครับ ขอบคุณอีกรอบหนึ่งสำหรับลูกค้าเดิมที่ ใช้บริการไปแล้วนะครับ ครั้งใหม่ก็เดี๋ยวมีส่วนลดด้วยนะ เอ่อ ส่วน stream เจอกันวันเสาร์ครับเพื่อนๆ นอกนั้นก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วก็ฝากให้ใครปิดแล้วก็บอกได้นะครับ ปิดเท่าไหร่หรือจะให้ยืม ไอ ดี มารีวิวจะดีมากๆเลย เพราะว่าผมน่าจะไม่ได้ทำนะครับ อีเวนต์นี้ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมกันมาจบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วย คลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับ บ๊ายบาย